ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ ค่าตั๋วเท่าไหร่
รถติด หารถใหม่เลย
ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ ค่าตั๋วรถเท่าไหร่ ยิงทำไม
ก็รถมันติด
แทนที่จะถอยหลัง นี่แทนที่จะถอยหลัง
แล้วมันบอกรอหน่อยรอหน่อย
เอาอยู่ไหน หาย บิดรถคนขับแท็กซี่ บิดรถคนขับแท็กซี่ โอ้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขอขึ้นแป๊บ ความขึ้นสมอง โอ้
<laughs>
ย โอ้ยช่วยด้วย
ไหนช่วยยังไง
มานี่เร็วเร็วไม่ใช่
ต้องช่วยยังไง
ไม่ใช่วิกำลังจะตาย
The safe zone has been redefined.
ไม่ใช่รอ โอ้
Using bandage. Airdrop incoming.
เร็ว
ไฟล์เสร็จแล้ว
เอายังไม่เสร็จเลย
ฮะ
ยังไม่เสร็จเลย
มีคน ตั้งไอวอลยังไง
ต้องไม่ได้
ทำไมตัวเองตั้งได้
ก็วียังไม่ตายอ่ะ เร็ว คนจะตาย
เสร็จยัง
แล้ว ใครยิง ไม่รอวีเลยนะ
ไปเจอคน งานตายเลยมัวแต่เล่นอ่ะ
ตายแล้ว ไม่ได้เล่นก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็โดนนี่ก็ต่อเนี่ย โอ้โห เสียดาย
ทิ้งให้ดีดิเอา เอาใหม่
ดูส เดี๋ยวแป๊บนึงนะดู skin ปืนแป๊บ
ลูกไงทำไม
ไม่ได้ลง ได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะโอ้2,000 level up 15แล้ว ถ้าเลเวล20จะได้ RPG
โอ้โห เข้าห้องน้ำ
ไปแต่งตัว เปิดไฟดิ มีเปิดไฟห้องน้ำให้น้อง
ไฟห้องน้ำใช่ไหม
ไปดู ได้
อยากสุ่มตัวละครน่ะ โคตรอยากสุ่มตัวละคร อยากรู้ว่าอยากได้อะไร ไง ล่ม แบบแรกพี่จามองว่า มองมันว่ามันคืออะไร
ไก่ไก่
<laughs> คนหัว เครื่องประดับ สร้อยคอ อยากได้ตัวละครเหมือนเขาอะ